สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ กับบรรยากาศสวยเติบครับมื้อนี้ ช่างฟ้าเข้าพื้นที่แล้วครับ ส่วนช่างไฟเข้างานเรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ช่างไฟเพิ่นกะตอนนี้คือเริ่มที่สิวางท่อครับ พู้น วางท่อแล้วครับพี่น้อง ด้านบน พู้นครับ เพิ่นด้านบนเพิ่นวางท่อตามคานเนาะครับเนาะ ตามคานตามอันนี้วาง แล้วเพิ่นก็สิห้อยสายทีหลังครับ หลังจากที่วางท่อแล้วก็สิห้อยสายครับ หลังจากที่ห้อยสายแล้วช่างฟ้าจั่งสิขึ้นโครงฟ้าได้เนาะครับเนาะ ไปทีละขั้นทีละตอนทีละสเต็ปครับ ช่างไฟเพิ่นว่าสิเข้ามื้อนี้ก็ขนของมาหลาย เนี่ย ช่างฟ้าก็โครงฟ้าครับ บัว โครงฟ้า บัว แล้วก็ไอ้แผ่น นี่ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งทุกขั้นตอนครับ ทุกขั้นตอนทุกอิริยาบถที่มีการเคลื่อนไหวเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้เห็นครับ การเคลื่อนไหวของแต่ละช่างแต่ละแผนก ความคืบหน้าไปฮอดไส มีหยังเข้ามาพู้น พี่น้องกำลังเก็บของลงรถครับ ชุดนี้คือเพิ่นเดินทางมาฮอด 9 โมงครับ เนื่องจากว่าเพิ่นไปซื้อของก่อน ไปเอาของก่อนเนาะ เพิ่นก็เป็นช่างชุดเดียวแหละครับพี่น้องที่ต้องเอาของมานำ เพราะว่าพวกช่างที่เป็นช่างปูนช่างฉาบก็คือเขามาลงของไว้พี้หมดครับ ปูน อิฐ เขามาลงไว้พี้หมด คือช่างชุดนั้นก็สิเอาแต่เครื่องมือกับแรงงานมาเนาะครับเนาะ ก็เลยมาฮอดเวลาใดก็ได้เฮ็ดตอนนั้นครับ แต่ช่างชุดนี้เพิ่นก็สิออก 8 โมง แล้วก็สิไปขนของขึ้นรถ ไปเตรียมของ ไปเอาของมาขึ้นรถ แล้วขนของมานำนะครับพี่น้อง ก็เลยมาฮอดหน้างาน 9 โมงครับ ส่วนช่างไฟเพิ่นก็มาฮอดประมาณ8 โมงครึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เตรียมสายไฟเตรียมท่อ PVC เพื่อที่สิมาเข้างานมาวางท่อมาห้อยสายมื้อนี้ครับรอติดตามครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้หลายปานใดเดี๋ยวก่อนเที่ยงบ่าวโทนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะสิขึ้นไปอัปเดตด้านบนครับ แต่ว่าเช้านี้อัปเดตให้เบิ่งข้างล่างนี่แหละครับ ว่ามีช่างใดเข้าแน่ชุดใดเข้าแน่แล้วก็เข้ามาเพื่อที่สิได้อิหยังมาแน่นะครับแล้วงานเฮาสิไปในทิศทางใด
โอ้ อันนี้คือ ร้านกาแฟ อ๋อร้านกาแฟ
เนี่ย
ไอ้นี่เลยครับสาวหน่อยขายขนม บอกเป้าโทษน้องเนี่ยเปิดแล้วได้ร้านกาแฟ
เอ้า
นี่ครับร้านกาแฟเปิดแล้วมาเบิง
เปิด
เอาสวัสดีครับ
เหมือนยังครับ
ตรงไหนน่ะ
เหมือนหรือเปล่าครับ
เบิร์ดไหนบอก ร้านอันนี้คือร้านกาแฟเปิดแล้ว
ร้านกาแฟหอบฝันเปิดแล้วเช้านี้
ครับ ต้องมานั่งก่อนนะสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ร้านกาแฟอันเดี๋ยวมาขึ้นไปอยู่
เจ้าของร้านกาแฟคือได้มาอยู่พี่ ลูกค้าผัดไปอยู่ข้างใน
เอาคือเป็นแนวเนี่ย
หัวก่อน
คือเป็นแนวนี้เนาะร้านกาแฟบ้านนี้
อันนี้ร้านอันนี้ร้าน
ลูกค้าไปยืน
อันนี้กาแฟ
ยืน
กันร่วมกันร้านกาแฟ
ไปยืนอยู่ข้างใน
ร้านกาแฟ เปิดแล้ว แล้วก็ตอนนี้
ตลอดเลยนะคะ
หมดแล้ว
มื้อนี้เอาแก้วเดียวครับ
คนขายแก้วเดียวครับ
วันนี้ขายแก้วเดียว
วันนี้ขายแก้วเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องมาบ่ต้องโทรมาสั่งครับบ่ต้องโทรมาสั่งเคอรี่ก็บ่ต้องสั่งมาครับ
เพราะว่าเราจัดให้แก้วเดียวพิเศษ
ไลน์แมนก็บ่ต้องไลน์แมนก็บ่ต้องมาเด้อครับเด้อ
เขาเรียกว่า ธรรมดาแต่ว่าพิเศษมือละแก้วอะครับ
ขายมือละแก้วครับ เป็นร้านกาแฟธรรมดาแต่ว่ากาแฟเป็นแบบพิเศษครับพี่น้อง ดุกดิกบอกว่าหนูกินแล้วปล่อยหนูหน่อย หนูจะไปขับถ่ายโอ้แลนปุ๊บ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 ไปหาหมองขับถ่ายแล้ว สุดยอดครับพี่น้องสำหรับการทำงานของช่างคือบางคนอาจสิว่าช้าบางคนก็ยังว่าช้าอยู่เด้อบางคนก็ว่าเร็วเร็วมาก ก็คือเป็นการทำงานตามระบบของเพิ่นครับ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็สิไปบ้านอันนี้ครับบ้านหนองตะคีนเด้ไปบ้านหนองตะคีนเพื่อที่สิไปถ่ายรูปงานส่งเจ้าของบ้านเขาเนาะพอดีว่างานเพิ่นจบครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ถ่ายรูปส่งเจ้าของบ้านเพิ่นว่าเจ้าของเขามาเฮ็ดงานไว้อยู่บ้านแล้วบัดนี้เจ้าของเขายังบ่ทันได้ขึ้นมานะครับ งานจบเคลียร์งานเก็บงานอิหยังเรียบร้อยเพิ่นก็สิถ่ายรูปส่งเจ้าของงานเขาเจ้าของเฮือนเขานะครับ พี่น้องนี่ก็คืองานจบ ทุกอาทิตย์เลยครับ มีงานที่หลังแต่ละหลังก็จบจบจบไล่ๆกันไปเรื่อยๆ หลังนี้จบก็ไปรับงานหลังใหม่ ก็ไปขึ้นหน้างานใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ แดดพี่น้องฮ้อนแฮง ฮ้อนจนไหม้ครับ กรอบหมดแล้วตอนนี้ ผิวบ่าวโทน
เอาน้ำพุใส่จังหน่อย
คือไอ้มื้อนี้ก็ช่างไฟกับช่างฝ้าเข้าปกติครับ ช่างฝ้าเข้าปกติ ช่างไฟเข้ามื้อแรกครับ หลังจากที่ก่อนฉาบน่ะ เพิ่นได้มาวางท่อไว้ในผนังไว้แล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาวางท่อใต้โครงหลังคาครับ เป็นท่อเหนือฝ้าขึ้นไปเนาะ วางท่อวางนั่นวางนี่แล้วเพิ่นก็สิห้อยสายติครับ ห้อยสายแล้วก็สิขึ้นโครงฝ้า เดี๋ยวบ่าวโทนสิขึ้นไปอัปเดตให้เบิ่งครับ มื้อละสี่คลิป จัดไปเลยพี่น้อง มื้อละสี่คลิป คลิปเกี่ยวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พู้นร้านกาแฟ เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันอยู่ร้านกาแฟนะ โดนอนฟัง